เรียบร้อยยังครับเรียบร้อยแล้วใช่ไหมอ่าเดี๋ยวให้นิวจัดการให้ อ่ะถึงเช็คเบนซ์ให้คุณพี่หน่อย วันนี้ก็วุ่นเลยนะฮะ นะครับซื้อข้าวขายออกเพื่อนๆวันนี้ตอนเช้าส่งไปสามคันนะมีปาเจโร่นะเบนซ์นะ ซี สองศูนย์นะครับแล้วก็ วีออสนะ ห้าสิบปีนะครับ ที่คุณปีก็กำลังทำสัญญากันอยู่นะโอ้โหเมื่อกี้ก็จบไปแล้วชุดหนึ่ง นี่อีกชุดหนึ่งโอเค เพื่อความรวดเร็วโอเคสวัสดีครับสวัสดีครับ จบไปเรียบร้อยแล้วเพื่อนๆโอ้โห คันนี้นี่บอกเลยนะ Mercedes-Benz ซี สองสองศูนย์ เพื่อนๆเป็น ยู เค Spec นะฮะ ยู เค Spec ก็คือว่าเป็น Sunroof แล้วก็นำเข้าจากอังกฤษทั้งคันเลย โอ้โหสตาร์ทติดชึ่งล้อแม็กนะฮะแล้วก็หัวหมอนเบาะไฟฟ้าอุปกรณ์มาตรฐานทุกอย่างครบหมดเลยสวยมากๆนะครับเป็น Elegant รีโมทยิงบนด้วยกุญแจให้สามชุดเลยนะ สวยมากเพื่อนๆสวยแบบไม่มีอะไรมาขัดขวางขวางกั้นความสวยของเรากันเลยทีเดียวเชียวนะจ๊ะ ดูเลยครับเพื่อนๆสวย แลมแหวว นะครับแล้วก็มีปัดหิมะด้วยนะครับ รถสวยจริงๆสวยมากเพื่อนๆเอ๋ย นะครับ ยู เค Spec ฮะหายากมากๆนะครับ สวยงามพระรามแปดพระรามเก้านี่ลูกสาวเลยฮะน่ารักมากๆนะครับ ก็มาส่งเป็นเพื่อนคุณพ่อนะครับมารับรถ เรียบร้อยแล้วครับ Mercedes-Benz นะครับ ซี สองสองศูนย์นะครับ Elegant ตัวนอกของเรา รถขับดีมากนะฮะเครื่องเกียร์ช่วงล่างบอกเลยว่าเจ้าของเก่านี่ดูแลแบบ สุดๆนะฮะเป็นตัวนอก ยู เค Spec นะฮะเป็นซันรูฟหายากมากๆรีโมทยิงบนนะครับล้อมงล้อแม็กนี่บอกเลยว่า โอ อี เอ็ม แท้โรงงานเลย ใช้รถยังมีความสุขนะฮะ พี่สมศักดิ์นะครับ ชอบมากๆเลยที่บ้านมีหลายคันแล้วนะคันนี้บอกแกชอบจริง มาปีๆลูกค้าต้องเลือกสวยถูกใจนะจ๊ะเจอต่อพี่หน้าสวัสดีครับ